ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ วันจันทร์นะครับ 22 พฤษภาคม นะเป็น ครบรอบ 9 ปีรัฐประหารประเทศไทย <laughs> มันวันนี้วันดีไหม มันน่าจะดีนะ <laughs> แม่มันดีจะเรียกว่าดีได้ไงคือ เลิกเขาแหมเลิกดีไหมเลิกดีแหละคนที่เขาทำรัฐประหารเขาถึงเลือกกับวันนี้ใช่ไหมแล้วแถมคนที่กำลังจะฟอร์มรัฐบาลก็ เห็นว่าจะ เลือกกับวันนี้แหละเย็นนี้แหละนะครับในการ ทำ MOU กันนะครับ โห9 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับรัฐประหารประเทศไทยใครจะไปคิดว่า9 ปี9 ปีแล้วนะครับโอ้แป๊บเดียวนะครับชีวิต อะไรจะขนาดนั้น <laughs> เรา ลูกเราคนโต อยู่มัธยม9 ปีวันนี้เขาก็ทำงาน เรียนจบปริญญาตรีทำงานไปแล้วนะ <laughs> คือใครจะไปคิดจากโอ้โหนะครับไอ้ยายคนเล็กก็ คือปีนี้เขาจะอายุ 8-9 ขวบนี่ก็แสดงว่าเกิดมาพร้อมกับ รัฐประหารนะนะ ไม่น่าเชื่อนะอย่าไปคุยเรื่องนั้นเลยเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็ว่ากันไป <laughs> สุดแท้แต่ใครจะเห็นมองในมุมไหนนะครับวันนี้ขออนุญาต มาคุยกันเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆเราควรจะมาเจอกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หลังเกม ลิเวอร์พูล กับแอสตันวิลล่านะครับซึ่ง <laughs> ต้องบอกว่า เหนือความคาดหมายนะครับต้องบอกว่าทุลักทุเลเกือบ คาบ้านไปซะแล้วนะครับดีว่าได้โชคช่วย โรเบโต ฟอร์มิโนเป็น super sub ลงมา ยิงประตูโทนตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลรอดพ้นจากการพ่ายแพ้ไปอย่างหวุดหวิดนะครับแล้วก็เป็นการ จบ ความเป็น อะไรความเป็น ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ตลอดไปเพียงแต่ว่า ในวิถีของอาชีพนะครับเรื่อง งานเรื่อง สัญญาเนี่ยมันก็จะหมดลงในฤดูกาลนี้เฟมิโนก็ทำได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เรียก ความ รักความศรัทธา จาก ทุกๆคนทุกๆท่านที่เกี่ยวข้อง กับชื่อลิเวอร์พูลนั้นแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการจากกันด้วย ดีแล้วก็ อาจจะลึกและลึกถึงกัน ไปอีกนานแสนนานก็ถือว่าเป็นตำนานอีกคนหนึ่งนะครับของลิเวอร์พูลนะครับโรเบโต ฟอร์มิโนนะครับรวมทั้งเจมส์มิลเนอร์แล้วก็ นักเตะอีกหลายคนที่จะ อาจจะทยอยในตอนนี้เรายังไม่ชัดเจนก็แต่ว่าสองคนนี้แน่นอนแล้วนะครับก็ เป็นลิเวอร์พูลตลอดไปนะครับ ส่วน แม่สถานะของลิเวอร์พูลหลังจากที่ เกือบเจ๊งให้กับวิลล่าคาบ้านไม่นึกว่าวิลล่าเขาจะเอาจริง <laughs> ที่ไหนได้นะครับ โอ้มันทำให้สถานการณ์ อันดับที่ 5 ของเรามันง่อนแง่นชักหวาดเสียวแล้วถึงแม้จะมี แต้มนำทีมที่ 6 อย่างไบรตันถึง 5 คะแนนก็ตามนะครับแต่ว่าไบรตันก็เตะน้อยกว่าเรา 2 นัดไงไม่นัดหนึ่งนะเตะน้อยกว่าเรานัดหนึ่งเขาเหลืออีก 2 นัดนะครับเราเหลืออีกนัดเดียวนัดสุดท้ายนะครับ นั่นทำให้ <laughs> อะไรก็ วางใจไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนของเราก็ถ้าต้องการการันตีที่ 5 ต้อง 3 แต้ม สถานเดียวนะครับในเกมสุดท้ายในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้นะครับ ถ้าชนะก็ไม่ต้องไปดู ผล คู่อื่นนะครับเราก็จบที่ 5 อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน ถ้าแพ้นี่ ก็ต้องดู แพ้หรือเสมอนี่บางทีอาจจะต้องดูถึงเสมออาจ จะพอถูไถไปได้นะครับด้วยประตูรวมที่สกอร์ผลต่างประตูได้เสียอาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าแพ้นี่ต้องดูเลยนะครับว่าไบรตันทำ2นัดที่เหลือได้ยังไงถ้าเขาเก็บ ผลชนะได้6แต้มมาแล้วก็ <laughs> อย่างที่รู้ มันนะจาก ยูโรปาลีกมันจะกลายเป็น คอนเฟอเรนซ์ลีกไปซะแล้วนะโอเคนะครับก็ติดตามที่สีเราไม่ต้องพูดถึง <laughs> เอาพูดถึงแชมป์กันสักนิดหนึ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้ากัน แหมช่วงหลัง <laughs> ได้แสดงความยินดีกับแมนซิตี้บ่อย 3 สมัยซ้อนแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ อาร์เซนอลก็ยื่นถ้วยให้แมนซิตี้ตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งนัดเมื่อคืนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแถมเมื่อคืนก็ บทเอาชนะเบียดเอาชนะเชลซีขนาดทีม rotation นะครับก็ต้องเชื่อว่ายุคนี้ต้องยอมรับ แล้วแถมยังมีลุ้นอีก ถ้วยที่2 FA ครับตบท้ายด้วยถ้วยที่3แชมเปี้ยนลีกนะครับมาติดตามดูว่าความสำเร็จของแมนซิตี้ในปีนี้จะ หลั่งไหลมาขนาดไหนนะครับ ทางเท้าทองคำมาแน่นอน <laughs> เออร์ลิงฮาลันด์นะครับไม่ต้องไปถามเลยว่าคนอื่นมันจะเพียงแต่ว่าจะสร้าง สถิติสร้าง record อะไรเท่านั้นเองนะครับก็ติดตามแล้วก็ ยินดีกับแฟนซิตี้ทุกคนนะครับส่วน ที่สนุกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ พวกลุ้น หนีการตกชั้นนะครับเซาแธมป์ตันไปเป็นทีมแรก เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอีก 2 ทีมจะเป็นใครนะครับ เลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยาม ปุดปิดหวาดเสียวเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอเวอร์ตัน ทีมเพื่อนร่วมเมืองนะครับทอฟฟี่สีน้ำเงิน ก็หวาดเสียวเป็นอย่างยิ่งนะครับ อีกทีมหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นลีดส์ยูไนเต็ดหรือ น่าจะเป็นลีดส์ยูไนเต็ดแหละนะครับ เพราะว่าฟอเรสต์เอาตัวรอดไปแล้ว ถ้าคิดว่าเวสต์แฮมก็น่าจะหรือเวสต์แฮม ไม่แน่ใจขอไปบางทีช่วงนี้ <laughs> มันตารางมัน สลับปรับเปลี่ยนเราก็ทันบ้างไม่ทันบ้างต้องขอไป แต่ก็นะครับถือว่าเป็นปีที่สนุกแหละนะครับ เด็กหงส์สรุปได้ยัง ทั้งหลายทั้งปวงสรุปได้เพียงแต่ว่าเราจะจบที่เท่าไหร่เท่านั้นแหละคิดว่าเด็กหงส์มาถึงวันนี้ถ้านับย้อนไปเมื่อเดือน 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมา สถานะ status วันนี้ต้องบอกว่า เชื่อว่า ก็คงพออกพอใจแหละนะครับ เรามาอยู่ได้ถึงกระเสือกกระสน <laughs> ขึ้นมาได้ถึงที่ 5 นี่ก็ต้องชื่นชมแหละสปิริตนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่มี อะไรที่ เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็โอเค ก็ดูเชลซีที่เราดิ้นรนอยู่ด้วยกันที่กลางตารางสิครับ วันนี้ก็ยังจมอยู่กลางตารางอยู่ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า เด็กหงส์มองข้ามฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับ และก็มองถึงฤดูกาลหน้าที่จะมาถึง ซึ่ง กราฟมันก็ เห็นกราฟเห็นฟอร์มในช่วง 6-7 นัดหลังนี่ก็ถือว่าพอใจชื้นแหละนะครับ ก็ติดตามนะครับ ยังมีนัดสุดท้าย จริงๆ หลายทีมก็ยังมีนัดตกค้างกลางสัปดาห์ และก็จะไปจบนัดสุดท้ายวันอาทิตย์นี้นะครับ ยังไงก็ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่มีความทรงจำแล้วใช่ไหม <laughs> ยินดีที่ได้พบกันนะครับ มีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> นะ